Nissan Navara เวอร์ชันไฮบริดอาจเปิดตัวในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า คาดใช้ e-POWER Nissan Navara กระบะขนาดกลางพัฒนาถึงเจเนอเรชันที่ สาม เปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ และในปี สองพันยี่สิบ ได้รับ Minor Change พร้อมหยิบยืมดีไซน์จาก Nissan Titan โดยจำหน่ายในบ้านเราวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ และในปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งปรับ Facelift เสริมออปชั่น พร้อมเพิ่มรุ่นพิเศษ Special Edition ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ยังยกเลิกในหลายรุ่นซึ่งโดยรวมปรับไม่มาก Nissan Navara รุ่นต่อไปมีแววจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอาจละทิ้งเครื่องยนต์ดีเซล แต่จะมาพร้อมระบบส่งกำลังไฟฟ้าอย่างน้อยไฮบริด มีความเป็นไปได้ที่จะหยิบใช้ e-POWER หรือ Plug-in Hybrid ตามรายงานของ Car Sales ปัจจุบัน Nissan นำเสนอระบบ e-POWER สาม ระบบได้แก่ หนึ่งจุดสาม ลิตร สี่ สูบ และ หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตร สำหรับหน้าตาของ Navara ใหม่ยากจะคาดเดา แต่ศิลปินดิจิตอล ดิจิมอนดีไซน์ รังสรรค์ผลงานที่น่าประทับใจ หยิบยืมด้านหน้าของ Nissan อาริยะมาใช้ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เพรียวบาง ไฟท้ายลากเชื่อมทั้งสองฝั่ง สำหรับการปรับโฉมใหม่ของ Nissan Navara จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน และมันคือการเปลี่ยนแปลงระดับ All New เพื่อให้สามารถรองรับพลังงานไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไฟฟ้าได้ สำหรับรุ่นไฟฟ้าล้วน และยังอีกยาวไกลเพื่อให้สามารถแข่งขันกับ Ford Ranger Hilux Revo Mitsubishi Triton ทั้งหมดล้วนกำลังเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าในอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ